ทานข้าวด้วยกันไหมคะ ผัดฟักทองใส่หมูค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ตักข้าวมาเลยค่ะ ไปทานข้าวกันเลยค่ะ เมนูวันนี้ผัดฟักทองใส่หมู อู้หูอู้หูอร่อยค่ะ วัตถุดิบในวันนี้ค่ะ มีฟักทองค่ะ แล้วก็หมูนะคะ วันนี้เราจะทำเมนู ผัดฟักทองใส่หมูค่ะนะคะ โดยที่เราจะโขลกเครื่องแกงนะคะ มีกระเทียมหอมแดงนะคะ ก็ พริกไทยนะคะ แล้วก็กะปิด้วยค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวโขลกเรียบร้อยแล้วเราจะไปผัดกันนะคะ เราจะเริ่มต้นจากการโขลกพริกแกงนะคะ เป็นพริกแกงแบบไทยๆง่ายๆนะคะ ก็มีพริกไทยเม็ดนะคะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมก่อนนะ หอมแดงเนี่ยมีน้ำ เดี๋ยวเราโขลกทีหลัง ถ้าผัดแบบใช้เครื่องแบบนี้ค่ะ เครื่องแกงแบบไทยๆง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้ผัดฟักทองใส่หมูของเราเนี่ยมีรสชาติที่อร่อย เข้มข้นมากขึ้นนะคะ ได้รสสัมผัสของพริกไทยหอม นะคะ กระเทียม หอมแดงเติมลงไปค่ะ โขลกหยาบนะคะ ไม่โขลกละเอียดนะ ท้ายเลยก็คือ กะปิค่ะ เราก็ได้นะคะ เครื่องแกงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดกันเลยค่ะ น้ำมันที่เราเตรียมเรียบร้อยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ วอร์มกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ เราจะผัดแบบ ไทยๆนะคะวันนี้นะคะ ก็เลยโขลกเครื่องแกงนะคะ แบบง่ายๆนะคะ พริกไทยนะคะ พริกไทยเม็ด กระเทียม แล้วก็หอมแดงกะปิค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะกะปิหอมเสร็จแล้วเนี่ย นะคะเราก็จะเติม หมูลงไปค่ะ หมูที่วันนี้เต๋าใช้สันในนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ฟักทองลงไปค่ะฟักทองหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตว่ายังมีเปลือกอยู่นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเต๋าเก็บเปลือกไว้นะคะไม่อยากจะ ให้ฟักทองเละนะคะ แล้วก็หั่นชิ้นกลางๆนะคะไม่เล็กจนเกินไปและไม่ใหญ่จนเกินไป ต่อไปนี้เรา เติมน้ำล้างครกค่ะ น้ำล้างครกก็คือน้ำที่ <laughs> เราทำเครื่องแกงนะคะ แล้วตอนนี้เต๋าจะปรุงรส น้ำตาลทรายน้ำขาว น้ำมันหอยนะคะเมื่อสักครู่ซีอิ๊วขาว จะไม่ปรุงจัดมากนะคะเพราะว่าเรามีกะปิอยู่แล้วนะคะ จะมีรสเค็มปลาแรมปลาแรมอยู่แล้วนะคะ ระหว่างนี้เต๋าจะปิดฝานะคะเพื่อจะให้ฟักทองระอุสุกไวนะคะ ว้าวหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะหอมเครื่องแกงของเราที่เราโขลกนะคะ เราจะขอชิมนิดนึงนะคะรสชาติเป็นยังไง กลมกล่อมได้ที่แล้ว นะคะรสชาติกำลังดีเลยนะคะ ไม่ปรุงเยอะนะคะเพราะว่าเรามีตอนที่เครื่องแกงเราโขลกกะปิแล้วนะคะและปิดฝาอีกนิดนึงนะคะ ไหนดูซิโอเค นะคะฟักทองก็ หอมสุกได้ที่เลยนะคะน้ำก็งวดลงแล้วนะ คะต่อไปนี้เราก็จะใช้ใบมะกรูดกับพริกแดงจินดาตกแต่งนะคะ ถ้าใครนะคะมี ใบแมงลักนะคะพอดีบ้านเต่าใบแมงลักหมดนะคะไม่ได้ปลูกนะคะ <laughs> ปลูกแล้วไม่สำเร็จนะคะสงสัยต้องหามาปลูกใหม่ นะคะก็เลยใช้ความหอมจากใบมะกรูดแทนค่ะ อร่อยน่าทานมากค่ะเราก็จะได้ผัดฟักทองนะคะใส่หมูแบบ รสชาติแบบไทยๆนะคะเข้มข้นอร่อยด้วยเครื่องแกงนะคะ หอมน่าทานมากค่ะทุกคน เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่เติมข้าวได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ได้ ความอร่อยนะคะหวานมันจากฟักทองแล้วก็เนื้อหมูนะคะ อร่อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเวลาผัดเสร็จแล้วน้ำก็จะแห้ง นะคะน่าทานนะคะ เพราะว่าที่เต่าเติมน้ำลงไปนะคะ เพื่อว่าจะให้ฟักทองเนี่ยสุกระอุ นะคะ สุกทั่วถึงนะคะ แล้วก็ผัดไม่นานนะคะ น่าทานมากๆค่ะทุกคนค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ